สวัสดีครับ พี่ตั้วนะครับ จากเพจ Physics สี่จุดศูนย์ by พี่ตั้ว วันนี้เราจะมาดูข้อสอบ PAT สอง ฟิสิกส์ปี หกสี่ นะครับ เรื่อง Mechanical equilibrium นะครับ หรือสมดุลกลนั่นเอง ก่อนจะไปดูข้อสอบกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้สิ่งดีๆนะครับ นำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูโจทย์นะครับ โต๊ะกลมแข็งแรงสมมาตรตัวหนึ่งนะครับ หนัก สองร้อยห้าสิบ นิวตัน หนัก สองร้อยห้าสิบ นิวตัน มีส่วนประกอบในภาพที่หนึ่งสังเกตนะครับ ก็จะเป็นรูปสามมิตินะครับ เป็นโต๊ะกลมๆนะครับ มีฐานกลมเหมือนกัน โดยฐานเนี่ยจะเล็กกว่าตัวข้างบนนะครับ แล้วก็มีขนาดนะครับ ดังภาพที่สอง แรงกดที่น้อยที่สุดที่ทำให้โต๊ะเริ่มกระดก มีขนาดกี่นิวตัน คำว่าโต๊ะเริ่มกระดกนี่คือ keyword นะครับ เริ่มกระดกก็แปลว่า ยังสมดุลอยู่ สมดุลสุดท้ายพอดีนะครับ สมดุล สมดุล ครับ สมดุลเนี่ย ก็แปลว่าโมเมนต์ทวนนะครับ โมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ อ่า คราวนี้มาดู แล้วจุดหมุนมันอยู่ไหน คำว่าเริ่มกระดกเนี่ย แปลว่าจุดหมุนเนี่ย ถ้ามีแรงกดทางด้านนี้นะครับ มีน้ำหนักลงมาเท่ากับตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน นะครับ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน แปลว่าจุดที่มันทำเป็นเริ่มเป็นจุดหมุนเนี่ยคือจุดนี้ A นะครับ คือฐานด้านขวานะครับ ซึ่งพอมันเริ่มกำลังจะหมุนเนี่ยแปลว่าแรง N เนี่ยก็ผ่านจุดหมุนเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับว่า โมเมนต์ทวนนี่คือเท่าไหร่ โมเมนต์ทวนก็คือ W นะครับ ตรงนี้คูณด้วยแขนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ ห้าสิบหารสองก็คือ ยี่สิบห้า เซนนั่นเอง ก็คือ W คูณ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วถ้าเป็น F ล่ะครับ นี่ครับ แกนหมุน ก็คือ เก้าสิบหารสองคือ สี่สิบห้า นะครับ แต่ จาก สี่สิบห้า เนี่ยต้องมาลบด้วย ยี่สิบห้า ก่อนนะครับ ก็คือเท่ากับแปลว่า F ถึงแกนหมุนเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ F คูณ ยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับ แทนค่าลงไป W เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า F คูณ ยี่สิบ นะครับ ก่อนอื่นตัดศูนย์ก่อนนะครับ เท่ากับ F ยี่สิบห้ากำลังสองก็คือ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ หารสอง ได้ สามร้อยสิบสองจุดห้า นิวตัน มีคำตอบไหม มีใกล้เคียงนะครับ สามหนึ่งสาม ก็คือปัดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือแรงที่ทำให้เริ่มกระดกเนี่ยเท่ากับ สามหนึ่งสาม นะครับ ตอบ เป็นไงครับ ข้อนี้ง่ายไหมครับ ใช้เวลาน่าจะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าเราเข้าใจ concept สุดท้ายนี้ฝากเพจด้วยนะครับ ฟิสิกส์จุดศูนย์ by พี่ตั้วนะครับ หรือ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ